สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ครูมนตรีนะครับจะมาทบทวนนะครับ การบอกเวลาเป็นนาฬิกานะครับ เวลากลางวันนะครับจะเริ่ม 6 นาฬิกาถึงก่อน 18 นาฬิกา เวลากลางคืนเริ่ม 18 นาฬิกาถึงก่อน 6 นาฬิกา การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที นาฬิกาเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลา โดยนาฬิกาจะประกอบด้วยหน้าปัดบน หน้าปัดจะมีเลข 1 ถึงตัวเลข 12 และมีเข็มสั้น เข็มยาว โดยนาฬิกาบางเรือนที่หน้าปัดจะมีตัวเลขที่เป็นตัวอักษรโรมัน และอาจจะมีเข็มวินาทีไว้บอกเวลาเป็นวินาทีด้วย เข็มสั้นทำหน้าที่บอกเวลาในส่วนของชั่วโมง เข็มยาวทำหน้าที่บอกเวลาในส่วนของนาที ส่วนบนหน้าปัดนาฬิกาจะแบ่งเป็นช่องใหญ่ๆ 12 ช่อง ซึ่งใน1ช่องใหญ่จะแบ่งเป็นช่องเล็กๆได้ 5 ช่อง ถ้าเข็มยาวหมุนไป1รอบ หรือ 12 ช่องใหญ่ เป็นเวลา 60 นาที ส่วนเข็มสั้นจะหมุนไป1ช่องใหญ่ แสดงว่าเวลาผ่านไป1ชั่วโมง นั่นคือ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที การบอกเวลาโดยใช้ภาษาเขียน บอกเวลาเป็นนาฬิกาหรือนาฬิกาและนาที โดยเข็มสั้นบอกเวลาเป็นนาฬิกาและเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เนื่องจาก 1 วันมี 24 ชั่วโมง จึงบอกเวลาได้ตั้งแต่ 0 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา โดยแบ่งออกเป็น 2 ช่วงคือ 1. ช่วงเวลากลางวันจะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 2. ช่วงเวลากลางคืนจะเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาตอนนี้นะครับนักเรียนนะครับลองมาทำแบบทดสอบดูนะครับ ข้อ 1 ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลข 4 และเข็มยาวชี้ที่เลข 3 นักเรียนลองทำดูนะครับ ถูกต้องนะครับ กลางวันอ่านว่า 16:15 น.กลางคืนอ่านว่า 4:15 น.ข้อที่2นะครับ ถ้าเข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 9 และเลข 10 และเข็มยาวชี้ที่เลข 8 นักเรียนลองทำดูครับ นักเรียนตอบได้แล้วนะครับ กลางวันนะครับ อ่านว่า 9:40 น.กลางคืนอ่านว่า 21:40 น.มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อ 3 ถ้าเข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 12 และเลข 1 และเข็มยาวชี้ที่เลข 11 ตอบถูกกันไหมครับ มาดูเฉลยครับ กลางวันอ่านว่า 12:55 น.กลางคืนอ่านว่า 0:55 น.เราจะอ่านว่า 24:55 น.ไม่ได้ เพราะ 1 วันมี 24 ชั่วโมง หากเกิน 24 ชั่วโมงแล้วจะนับเป็นวันใหม่ ฉะนั้นจึงอ่านว่า 0:55 น.เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน นักเรียนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่ครูสอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ